แต่อย <c oughs> ากเปลี่ยนแปลงตัวเองก็จกควอมอดทนจกควอมเพี้ยนจกความพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองพยายามลืมสิ่งที่เคยมีเคยเป็นอย่าเอาสิ่งที่เคยมีเคยเปลี่ยนนั่มเข้ามาใส่กับหมูกับผวกเพราาสิ่งที่เคยมีอย่างเออกูเคยมีเงิน กูคเคยเป็นนั่นเป็นนี่เป็นหัวหนา้ากูเคยเป็นผู้บริหารกูคเคยเป็นนั่นนี่เคยมีแบบนี่แบบนี้เแบบนี่ยต้องทิ่มให้เบิดของจังสัน <c oughs> ละ่ะถ้ายางเนี่ยต้องจกความอดทนจกความเพียพรพยายามในตัวเองนะจกลืมเออ <c oughs> คือเขามาหาสำรวจสถานที่ปฏิบัติธรรมมันที่สมศักดิ์ศรีเขาบอกเออ หาบังบวชส,สมศักนนนดิกก์สิกรวนอนี่เนาะเออด้อยก็กูรู้สึกเออพออยู่ได้เออจังซี่หรือบอ่แม่นมีใจก,กว่าละ่ะเนี่ยเช่ว่าครูบาอาจารย์จริงๆเพิ่นบ่ได้เลือกลูกศิษย์ดอกลูกศิษย์เนี่เลือกดีๆเด้อเลือกให้มันสมศักดิ์สิทธิ์จของเนาะยายจ้อยเลือกให้มันสมศักดิ์สิทอย่างมันต่ำกว่าเจ้าของเด้ให้มันสมศักดิ์สิทสูงกว่ามันก็บ่เอามันบ่มี มีสูงกว่าเออ,เอ,อคือแนเอ,อนตั้งสันยังสี่เออดีจัไปยะดีว่าดีนั่นแหละถ้าอยากเปลี่ยนตัวเองให้สิ่งทิ่มออกลืมซะของที่เคยมีเคยเป็นนี่จะถามบรรดาศัก์มีเกียรติมีผู้ยยกยอกเป็นยังเป็นหัวหนาเป็นเจ้าหน้าเป็นผู้นำเป็นนั่นเป็นนี่หลายๆอย่างที่เป็นมาอยู่น้ามูอพวกเราปอดบทนเลยเพราะมันมีมันเป็นนะ บ่ได้บ่ได้เข้าใจว่าสิเขามาฝึกหัดภาวินในสกอรเด้ส่วนมาอพูดไปเอยยอดพระอรหันต์องค์นั้นองค์นี้แล้วเขามาไว้ถือดูถูกมูเรื่อธรรมดาเด้พูดไปเอยยอดมันไปจําเอาพระพระองค์นั้นเป็นอรหันต์พระองค์นั้นพูดอย่างนั้นพระองค์นี้พูดอย่างนี้เด้อสำนักนั่นนั่นนี่พุทธเจ้าพูดอย่างนั้นอย่างนี้ไปเรื่งสี่ได้เ่าเห็นเขาเห็นบ่ถือตาเกนอ้ปา แต่ค้องนะแม้ว่า <ett> ฮ <COVID> ัาหรือถิมอย่างๆเห็นเขาเห็ดไม่ถูกกับที่ตัวเองยึดมั่นถือมั่นเอาไว้จากการได้ยินได้ฟังเนี่ยเป็นทางสั้นเด้อันที่ได้เป็ียนเพราะฮันได้เป็นดอกพ่อสำนันจังว่าถ้าจะฝึกหัดถ้าจะเปลี่ยนตัวเองต้องอดทนเปลี่ยนตัวเองจะต้องมีความเพียรพยายามที่จะอดกั้นอดใจของอย่าของย่างเด้นั่นแหละ เปลี่ยนน่คือต้องเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกนะอารมณ์ความรู้สึกในความพอใจเปลี่ยนความพอใจออกให้มันได้ความพอใจบ่พ่อใจเราต้องผูดถึงก็ได้ถ้าเปลี่ยนความพ่อใจได้ความบ่พ่อใจเรต้องเปลี่ยนมันกับละของมันเองดอกเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากอารมณ์ราคขแปลว่าความยินดีพอใจราคะนี่ยินดีพอใจในรูปล่างลักษณะท่าทางของบุคคลเออบนันทึกมนกระสิเปียบเทียบเท่าันนี่พระ พระองค์นั้นอย่างบางงามพระองค์นั้นเบาบามวลนี่เห็นบ้างรอะไรล,ะละ่ะคะความยินดีพอใจในรูปในรสในกลิ่นในเสียงเนี่ยในสัมผัสกระทบเออคือต้องบอกครับกูมวมวนเขาแย่วว่ะเสียงกระเดยเฮ้ยบางมวนเฮ้ยอย่างบางงามแต่งตัวนั่นนี่เห็นอีกอย่กางก็กกักกักว่าดีนั่นแหละต้องหันเขามาเบิ่งตัวเองมันจังสิหูจักถ้ายากเปลี่ยนตัวเอง ต้องละถิ่มของเก่าศึกษาในพระวินัยเลยมู้ภิกษุนักบวชก็ดีศึกษาเขามาอันนี้ควนอันนี้บอควรอันนี้เิ่นหยุดยุ่นอันนี้เิ่นแบบได้กาว่าไปส่วนมากบ่เป็นทั้งสั้นดอกพูนแปเวาอารหันปฏิสมัมพิท่าย่านหูทิพตาทิพมาแล้วเมื่อว้แจะเทียบเขาธรรมดาบอเป็นความริงเนีมันธรรมดาเดี่ภาษาเอาความจำมาเทียบมูเทียบไปเทียบมาบัานบริเห็นเจ้าของนะ เออบาดี้บะถือกอดบะไดออดยังอดบะไดอดบะไดเพราะว่าเขาเหตุบาถือกตามที่ได้จำมาหนีเดีอหนี้หน,นีไปหนีมากอะ่ะซึ้งสั่งแจงสั่งบะรอดดอกแต่ผมมีความอดผมมีความทนรรเราเคยย่งบอกไว้อยู่ขันตีประมังตะโปตีติขาอันี้ไหมขันตีอันนีคือความอดทนนี่เป็นเครื่องข่มจิตข่มใจในความ อยากได้อยา่างดีอยากมีอยากเป็นข่มอารมณ์ได้อย่างยิ่งนะนิพพานังปรมังวันตินี่เป็นห้นทางแห่งความดับทุกข์ด้วยนะ,ะนิพพานังปรมังนี่เป็นยอดเราเห็นไหมเห็นความดับแย่างสัน้นแล้วของจังวหวะพกเข้ามูภิกสุนักบวชทั้งหลายบวชข้ามาเราศึกษาพระวินัยเนะีย่ยอยากจะเอาถ้าเป็นอรหันต์หลายเนาะมันหันบ่ได้ดออท่านพระหูจัง ถ้ามันบ่เห็นทางกันนะหันบ่ได้ถ้าบ่เห็นทางนีะนะ่จะไ,ไปจําเอาคํำว่าองค์นั้นอง์นี้ไป,นนไปเลี่ยนรูมากจังสันหนึ่งสี่เออพุ่นไปทองจํามากจิตมีเท่านั้นจิตมีเท่านี้เออญาณน,นั้นญาณน,นี่ประเดี๋ยนีออ่ต้องทิพจักขุายานทิพโสทยานพระกิตตวิชาวะต้องรู้ว่าหลักจิตนันนี่เออปุเพนิวาสานุสิยานคนนี้ว่าธรรมดาได้เนาะ ปากยังข so in ึ้นแบบปฏิสัมพิธาใหญ่หลดเสียใจด้วยมิเกิดชอบเฉพาะพุทธเจ้าเท่านั้นนั่นแหละเออจะเป็นบ้าหลายอันนีจังสันเนาะอันบาตาสินโล่งตาสินระบาดเนี่ยเออเป็นบ้าอยากว่าดนึ่งนะเออแต่ก็ทำานายกันเองนั่นนี่อีกายสาระเปลี่ยนเปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนความจำให้มันลืมแน่ความจำตัวนั้นความจริงคือตัวเองนี่นไหม กำลังมีความรู้สึกในความพอใจและไม่พอใจนีค่คือความจริงในป er ัจจุบันเดย์ว่าม่นเอาอดีตที่ไปจดไปจําไปฟังมาอมาถากถางทุกเถียงมาค่อยจับผิดหรือมาค่อยวัดนะจกบอกวัดวัดสิ่งที่จามาเด้จจามาจากองค์นั้นองนี้แหละอยู่แล้วมาวัดผู้นี้เป็นทั้งสัตนผู้นี้เป็นทั้งสี่ผู้นี้เ้าดีผู้นี้เบาบ่ดีผู้นี้เบามวนผู้นี้เบาบ่มวนเด้ เออมันเอาทั้งเบิเนด่นนะ่ะนะจากว่าล่ะเออเอามาเป็นอัตตาเอามาเป็นตัวตนเด้เป็นนางสัน <c oughs> เอามาเทียบบ่เคยเบิงอารมณ์เจ้าของนี่แหละยังว่าพวเข้านั่ที่เขาม่านี่พาวินัยเข้าพาวินันแหละคือพระศาสดาคาคเลยดนะอืมเมืเ่อเราตถาทาคตตายไปแล้วนี่ยไพาวินไยนี่แหละสีเป็นศาสดาทีเราตถาคตมไหมเออเป็นสิ่งที่ควรกรเ็เดินตามเด้นั่นะ ศาสดานะั่นศาสะนี่แปลว่าแนวทางหรือเดินตามหรือหนทางเด้ดามาจากขําว่าอัตตาเรือเอินว่าศาสดาเอนั่นแหละหนทางที่ควรเดินตามเราตถาคตน่นนะอันนั่นแหละศาสดาแท่นแท่นตัวเราตถาคตเนี่ยแต่ว่าบอมยนกูจะเอาอารลันต์ก่อนกูจะขึ้นมาจากทั้งปายหยอดย่างหมดละยังสัน่น วา่าให้ทุกพวกเข้าเน้นอยผู้ดเข้ามาแล้วก็ให้ศึกษาอริยะวินัยก่อนมูอะไรหนทางแห่งการบ่เบียดเบียนคืออริยะัแหละวินัยคือแนวทางที่พวกเข้าต้องปฏิบัติตามตนั่นเองอย่าเพิ่งเอายอดมันลายมันสีมันเน่าก้อนบบคุงบ้านออกดอกซ้ำด้ส่วนมากราะท่านดอกดอกด้วยเน่าก้อนละสวา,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 วานยังจะเอาแกะมาบ่มเป,ปาเอาเลย <c oughs> ไม่ไหว เฮ็ดงอกงาะแงกแง,액ง액ไปทั้มาดาขึ้เขานน้าเนือนะหอบใบสามมากกว่าตรงกว่าตาดนันน,นนี่คุยกันกับคุยในเรื่องภา,าวะธรรมอันนั้นนี่อันนี้ถือบ่อันนี้ผิดบ่หรือว่างคิดเป็นแบบใดยังเสียหนะาทำนั้นการงานนะ่ะเพาได้เป็นเรื่องเน้นแล้วเพราได้เป็นเหตุซ้ำาบมีงานมันดีอยู่นี่การงานก็ดีแต่จะว่าให้อยู่กับตนเองอยู่กับล่มให้ใจตนเองหนึง่งอยู่กับ ความรู้สึกของเจ้าของนี่แหละอยู่กับกายของเจ้าของอยู่ในกายออว่าอันนี้กูเห็ดถือเฮ็ดพิดนอเนี่นะ <c oughs> ถ้าเขาไปในกุดในอย่างบ่เดินจงกรงมบําสมาธิบ่นังแล้วกะเอ,อ,อยู่กับหนังสือมกมุ่นอยู่ในหนังสือหลวงนาเออบ่ามันมกมุ่นต่ความคิดอย่างอื่นๆผุนแต่แขนงไปทัตัวถีบดเดออมีตะมกมุ่นขาดแค่นี้โด,ดนเดาเดอจั้งสัน สัตว์จะได้นะภาษาหนังสือ้มนิอ่านจบไปหลายเถี่ยวเลยดีหนเนาะซ้มสามสามสามฉบับนึงได้หรอแต่ปิดกเขาหน่อยเนาะภาษาสมนิโอ้ยชิมาอ่านบิ่งได้หันมันหนังสือรวบร่วมดอกการอ่านหนังสือก็เป็นการทำสมาธิการฟังธรรมก็เป็นการฟังธรรมสมาธิเด้กจิตตั้งมั่นในการฟังให้ควรพิจรณาตามกับความจริงของเจ้าของเองดิมันก็เห็นตัวเองนั่นก็ การอ่านหนังสือก็คือกันเราตั้งจากการฟังธรรมหอกก็ค่อยคนตามนั้นคือกันการทองบทสวดมนต์สาธยายคือคําสอนพูทแต่เจ้าดิแต่ละบทแต่ละบทบว่วาจะเป็นพระปริตปริตในการมันลวนแล้วถ้า,าเป็นหนทางที่เป็นแสดงรรมเพื่อไ้พวกเข้าบ,บทบรรลุรรมเบิดเดอเพิ่นแสดงปริตแต่ละอันแต่ละอย่างที่คนบ่บรรลุบ่มีเลยเดอเบรรม่มีทุกบทเลย อาตานาติยะผลิตหรบรรลุธรรมบักหลายเอ<ม>่อผลเห็นเหตุแห่งความหวาดกลัวซึ่งกันและกันอย่งางแบบบ่จักรซ้ำความหมายหนทางมากของอาณาตานี่ไปผลิตบัตรจักรซ้ำนี่นั่นแหละหนังสือที่จะคลองมีอยู่นนั่หน,นงังสือส้ำนักจะคลองเองเี่นไหมเออก็ยังบ่ท่านได้กกไดไดหู่แข้งบ่ท่านได้อ่านเบิดรซ้ำได้หรือมิเนาะเออบ่ท่านได้อ่านเบิดรซ้ำได้ว่าจดจ่อม,มือมือนีสวดยังนอมือนีบดยังนอมือนีบดยังนออย่างนี่ นึกว่าถามหลวงปู่สรีดูๆน่ะมืัอนี้สวดยังถามผู้อื่นเด้ย์ยังเขาจะนั่นแหละเอิน่นเราปฏิยุทธ์นั่นเจ้าของมิจฉาวร่าปฏิยุทธ์ในการงานของเจ้าของเองการงานคือขอวัดนั่นแหละมืัอนี้เตรียมไว้แล้วมืัอนี้สวดอนันนี้มืัอนี้สวดอันนี้มืัอนี้สวดอันนี้เด้์สั้น,นเคลียว์ตะทองจำกับทองจำพันได้บิดอยู่เนาะเพราะว่ายังนั้นมีตะไปทั้งใหม่มิจฉาวล่ะเบา ต่พนมมือก็ยังปอยู่ยในตัวเองมีแต่ตีนไก่ทั้งวัดถ์เรก็จะเอาไปย่ำกินพวกตีนไก่ชิถูดเป็นตาป่าไม่เป็นตา,า,าเาสบดอกับเถา่าหนังอยู่ใกล้กันสามเอา,มาเข้ามาร่วมกันไว้โอแม่ยนี่เลเอถอาดดีเขาก็ไปได้ถาดดีถาดเสียก็เขามาร่วมกันเลยมันเป็นของมันเองโด,โดยจัดสรรเนาะถ้ามาจัดสรรเป็น,นสั่งนั่นแหละลายอยัง ข้าให้น้องก็มาอยู่ในตัวเองเบิด์ตไนะี่กายเวทนาจิตอยู่ในตัวเองเบิดเลยแล้วเวาสิเห็นความจริงของตนดอ,อกอนงี้ก็ดีล่องอันเพิ่นสิีวางให้ข้าก่อนปีใหม่บอสอ,นะอันอุปชาชนะเออถ้าเพิ่นบอนนะก็แล้วไปบอสบ,บางก็แล้วไปจากนี้ไป 5, 10, 10, 10, 14, ห้าหมื่นสองหมืกก่นยี่สิบห้าเพิ่นนั่นกใจนั้นเล่งเอานะผู้เดียวทรงไทยทรงไทย แส่มันได้ได้ก็เอาบ่าได้ก็ถิมได้ก็เอาบ่าได้ก็ถิมยะกะนั่นแค่นั่แะแต่ในการตอบคำถามธรรมะก็คือการเลื่อหัวเขา้าแต่เขาให้เข้าวิจัยวิจารณ์ผู้อื่นหยุดเด็ดขาดจะเหตุนะจะเหตุเข้าบ่แมนเขาเข้าบ่แมนเข้าบ่ได้เขาไปอยู่ในความคิดเขาเข้าบ่ได้เขาไปอยู่ในอารมณ์ความรู้สึกเขาเข้าบ่ได้แมนประสบการณ์เขาเข้าเสียบอกตวเหลืองของเข้าเด้อ เสียมากนะฟังฟังบึ่งเสียมากบ่เป็นพวกเฮาเดคือเฮาฟังราล้วมๆมากเออและคนบ่ได้บวชบ่ได้ยังพุ่นก้าวไกลเขาไปแล้วไม่ใช่ฐานะอันควรที่พึงกระทําได้เออสัตว์แล้วเฮาองนั้นพราองนี้ว่าเด้ก็เป็นธรรมดาล่ะว่าอันพวกนั้นพวกนี้ถ้าเ้าเรื่องศาสนาบ่เ้าเรื่องพระบาเ้าอันกระแทกแดกดันพระบ่เบาใส่พระนี่บ่ได้ือกัน นะแต่ว่าบริเหณจะฐานะอันควรหรือไม่ใช่ฐานะอันควรเด้แล้วมันมีฐานะกับอาฐานะอยู่เดอพวกเข้าเออตั้งแต่หมาเข้ากับบ่ไปเว้าใส่มันดอกเดอสิไปว่าหยังกับผู้ทรงกาสาวผัดแม่นผ้าเหลืองสีห่มหมาก็สร้างใจวล่ะพวกเขานี่เออบ่จบบ่แม่นแนวสิไปว่าวเด็ดขาดพวกเข้าเดอรึงพอเว้าอะไรผู้เดียวเอออย่างนี าถามว่าผู้นั้นพูดจากนั้นจริงไหมถูกไหมหยุดฮ้ามไม่รู้โหลดบอกว่าไม่รู้โหลดย่ารู้บอกว่าไม่รู้โหลดฮ่ารู้เฉพาะเรื่องของฮ่าท่าจะฝึกคัดตนสเปลี่ยนแปลงตนเองท่านจะถิมถูกอย่างฮ่าต้องถิ่มถูกอย่างพอไปเอาว่าฮ่ารู้เรื่องผู้นั้นเรื่องผู้นี้นั้นเป็นเรื่องของโลกเป็นเรื่องคนในโลกเป็นเรื่องเป็นเรื่องคววมแบ่งแยกคนแบ่งแยกนั่นคือคนยึ่ติดโลก บุคคลที่ยังแบ,งแแบงแ่งแยกผู้นั้นผู้นี้แบ่งแยกในผิดในถูกในยังก็แล้วแต่นั่นคือคนที่เวียนว่ายแต่เกิดในโลกมันถิ่มบเ่เเ็นนะพวกเข้าที่นั่นแหละบอกเฉพาะเรื่องของเจ้าของแค่ว่าเ้าวอกให้ฟังในประสบการณ์ตัวเองนึงนะจะไปจะไปตอบพระองค์นั้นพูดจริงไหมพระงงนี้พูดจริงไหม่าไปกล่าวล่วงกันไปเอาตามฐานะตามฐานะส่วนมากเสียยกตนภาษาความูลจำ ความรู้จำทำลายตัวเองเด้ส่วนมากนะเออความรู้จำส่วนมากพวกบ่ได้บวชมันจะอวดรู้เด้คือเขาทำการพระยังตอบผมไม่ได้เลยภาวนาไปว่าอะไรยังสิแม่มึงบาดเนี่ยเออเอาแต่มึงหูตัวเองได้สิละเนี่ยขนาดพระยังไม่รู้เรื่องเลยนะภาวนาไปว่าอะไรวะเออกแต่ทั้งสั่นแหละพระว่ารู้แล้วกับพระว่ารู้แต่ตัวเองนั่นรู้ก็ไปรู้เราไปเกิดไหม แล้วสวนมาเกิดในนรกนะ,ะวกเข้าจึงว่าพยายามติดเตียนไว้จะไปอยู่เดือนของผูอาา้อื่นเข้าเป็นเขาจากบกเอาคำว่าธรรมะฟั่งรวบยอดให้แต่ว่าสิ่งทั้งปวงที่ตาหูจมูกดินกายประสบการณ์ของเข้าเองผ่านความรู้สึก,กผ่านความหอนผ่านความหนาวผ่านความถูกใจบ่ถูกใจผ่านสุขผ่านถูกแต่จริงเราวมีแต่ความยหยุดกับความหยุดเด ธรรมะนี่คือสิ่งทั้งปวงความจริงในสิ่งทั้งปวงทั้งบดนั่นแหละอยู่ที่หา้หาวทปล่อยว่างือพอปล่อยว่างท่นนั้นเองอวิธีการปล่อยวา่างแม่นการคิดเอากูว่าเอากับมึงอีกแล้วกูปล่อยว่างแล้วอ,อันนี้ยั่งบ่ถถกอีกการปล่อยว่างคือการอยู่กับล่มให้ใจเจ้าของเองแต่อยู่กับล่มบ่ได้ก็อยู่กับความรู้สึกอยู่กับความรู้สึกบ่ได้ก็อยู่กับจิตคือความคิดบ่งสังเกตเฝ้า,าสังเกตความคิดของตัวเองเอบดนี้ล่มให้ใจกัยังบ่เทียงแท้เห็นบละ เออยังมีเขายังมีออกยังมีหอนยังมีหนาวดยูยร่มก็ดีแต่อยู่ร่มก็ได้อยู่ก็ความรู้สึกคือเวทนาอยู่กับเวทนาเวทนาก็เป็นอนิจจังเป็นอัตตาทั้งบหตะนั่นจิตก็ยังเป็นอันิจจังคือความคิดทั้งหลายก็ยังบดเสียงแ้แน่นอนนี่อยู่กับสิ่งเหล่านี้มันสิลืมสิ่งทั้งปวงเองดอกทั้งบัตนั่นแหละสิ่งทั้งปวงก็ดีแม่านเบิตเลยยังก็แล้วแต่เนั่นเรียกว่าทมเฮาบ่ต้องอยู่กับมั่นก็แล้วแล้วมันสิลืมไปเออองค่่ยยลลืืมม ละกับลืมก็คบือึสิ่งเดียวกันอสัญญาเวทยิตะนิโรธนั่นแหละลืล่ความจำต่างๆนา้น,น้าสารพัดถ้าละสัญญาได้แล้วเวทนาบ่เกิดละความจำความรู้สึกเกา่าๆท,ที่เคยมีเคยเป็นนี่เอื่นวลาละความจำความรู้สึกในเวทนาในความพอใจลนบ่พอใจบ่เกิดเห็นบ่มันกับเวทยิฐแต่ตัวเกิดไม่ได้เห็นบละอนิโรธแปลว่าดับลรดับแล้วได้นั่นนั่นละเพราะ

ภาติเอกทังปฏิตังตุมังที่ปเมวะจวิตันโตสัพเพปุเรนตุสังคปาจันโพนระโสยถามณีโสติระโสยาขาคีติโยวิวัชันตุสัพพโร Soya diamo ayaang nikasiiko dehanakuca caartara Haran jaiku namaupatiang Suhe nipunnyaang patuang anak bakkan dihauwaktu sar pemangka lang ราคันตุสัพเปเหวตัสัพปุทานุภาเวนะชาติสุขีปวนตุเตบาวตุสัพมังคารังราคันตุสัพเปเหวต thank you namo vimuttanam namo vimuttiya namo sapandu kayana etena sakena putara kito moto putasam manaram loke metanta sahvaro kasami mana sambhavaye aparimana uto กรรมฐานโมกรรมตุติสัมพุทโธพุทธังสารนันทชาณิธรรมังสารนันทชาณิสังฆังสารนันทชาณิพุถานมีชีวิตัสสะนักสกงเจนะจิปันตรายิโมกาตุนตาาเมโอตุ